ใจรักพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้ท่านเรียกว่าพระโสดาบันก็ไม่ยากนัก นี่สำหรับองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่าคนที่นึกคิดว่าตัวจะตาย แล้วคิดต่อไปว่าถ้าเราเป็นพระโสดาบัน เราจะต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์กับเทวดาสลับกันมาสลับกันไป นี่ความเหนื่อยยากในกายยังมีอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูตรัสว่าถ้าอะไรก็ดี ตัดความเกิดเสียให้สิ้น จุดหมายปลายทางก็คือนิพพาน นี่การจะเข้าพระนิพพานถ้าจะว่ากันดังตามสังโยชน์สิบประการก็รู้สึกว่าจะช้า เราก็ไปรวบยอดกันตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนในไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตร ที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่าเราจงอย่าสนใจร่างกายกายในกายและก็กายของเรา จงมีความคิดว่ากายนี้มันสักแต่ว่าเป็นกาย กายนี้สักแต่ว่าเป็นเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราว มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเปลี่ยนแปลงเป็นท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดเราคือจิต ที่เข้ามาอาศัยสถิตอยู่ในกายถ้ากายมันพังเราก็ต้องไป ไปแล้วถ้าหากว่าไปเรายังมีต้องมาหากายเป็นที่เกิดอีกเราก็มีความทุกข์อย่างนี้ องค์สมเด็จพระจินสีรวบรัดตัดใจความว่าเธอจงอย่าสนใจในกายของเธอ ในเมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็ทำงานหาอาหารเลี้ยงมันหาผ้านุ่งผ้าห่มให้กับมันเพื่อเป็นการป้องกันการหนาวการร้อน ด้วยการหิวกระหายในอาหาร แต่ถ้าว่าจงอย่าคิดว่าเรากับร่างกายนี้จะอยู่ร่วมกันไปตลอดกาลตลอดสมัย ให้มีความรู้สึกเสมอว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา เราคือจิตที่เข้ามาอาศัยร่างกายชั่วคราวเท่านั้น เมื่อมันสลายตัวเมื่อไรเราก็ต้องไป องค์สมเด็จพระจอมไตรแนะนำว่าจงอย่าผูกพันร่างกายต่อไป เราจงคิดไว้เสมอว่าร่างกายเป็นแดนของความทุกข์เป็นปัจจัยของความทุกข์ ไม่ได้บันดาลความสุขให้แก่เราเมื่อร่างกายนี้หมดไปเมื่อไรขึ้นชื่อว่าความต้องการในร่างกายอย่างนี้สำหรับเราไม่มีอีก แล้วก็ทรงแนะนำว่าแม้แต่ร่างกายของบุคคลอื่นเราก็ไม่ต้องการ และก็ไม่ต้องการไม่ผูกพันในวัตถุทุกสิ่งทุกอย่างในโลกถือว่าสมบัติของโลกมันก็เป็นสมบัติของโลก ในเมื่อชีวิตตินทรีย์ของเรานี้หมดไปก็เป็นเหตุสุดวิสัยที่เราจะพึงปกครองสมบัติของโลกต่อไปได้ ถ้ากำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายคิดอย่างนี้เป็นปกติ แล้วแถมต่อไปสักนิดว่าถ้าเราตายคราวนี้เราขอมีพระนิพพานเป็นที่ไป มนุษย์โลกก็ดีเทวโลกก็ดีพรหมโลกก็ดีไม่เป็นที่ยินดีสำหรับเรา เราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน ถ้าอารมณ์ใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านคิดว่าอย่างนี้เป็นปกติ อารมณ์ความรักรักในเพศอารมณ์ความโลภในทรัพย์สินอารมณ์ความโกรธความพยาบาทความหลงไหลใฝ่ฝันในรูปโฉมนมพรรณ ร่างกายรับเสียทรัพย์สินทั้งหลายก็สลายตัวไปจากจิต อย่างนี้องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรกล่าวว่าท่านเป็นผู้เข้าถึงซึ่งอารมณ์แห่งพระนิพพาน รวมความว่าเป็นอรหันต์ตายจากชาตินี้แล้วก็ไปพระนิพพานทันที